ดูนกครับดูนก นกเขามากินอาหาร เอาข้าวใส่กระมังไว้เขามากินเอาหนีกลัวอะไรอีกอะ มาแล้วครับมาแล้ว ว่านกที่หน้าบ้านนี่เยอะมาก ตอนนี้เราก็เลยลองเอาข้าวใส่ถัง ใส่ถังไอ้อะไรอะที่ให้ข้าวหมาไปวางไว้ดูเขาลงมากินนะ อันนี้นกอะไรนกกระจอกนกกระจอกนกกระจาบ ลงมาเป็นฝูงเลย อ้าวตีกันอีกทะเลาะกันอีก ข้าวก็เยอะแยะกินก็ไม่หมดหรอกแต่ทะเลาะกันแย่งกันกิน เออชีวิต ข้าวในกระมังอ่ะกิน ทั้งหมดก็กินไม่หมดหรอกแต่เขาก็แย่งกัน ดูนะ นี่ โหนี่มีสองถังเลยกินสองถังเลย นี่คือแนวหน้านะ แนวหน้าก็จะมาก่อน เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นพวกนกเอี้ยงนกเขามาละเขาให้แนวหน้ามาก่อนว่าปลอดภัยไหม ดูดูนะครับดูการกินข้าวของเขาไปก่อนดูเพลินๆชิวๆผ่อนคลาย ไม่รู้จะถ่ายอะไรวันนี้อยู่บ้านคนเดียว ไม่มีอะไรถ่ายมานั่งเอาข้าวให้นกถ่ายนกนี่แหละ ดูความสวยงามความน่ารักของเขา เยอะนะครับมาเป็นฝูงเลย เดี๋ยวรอสักครู่นกใหญ่ก็น่าจะมา มีเขาใหญ่เขาไฟเขาชวามีหมดครับเขาจะลงมากินตรงนี้ แต่วันนี้เขาจะมาหรือเปล่าไม่รู้วันที่เราตั้งกล้องถ่ายเขาเนี่ย แต่วันไหนที่ไม่ตั้งกล้องเขาจะลงมากินเต็มไปหมด ดูก็เพลินดีครับเลี้ยงแบบธรรมชาติเลี้ยงแบบไม่ต้องขังกรง อยากจะดูเขาก็หารไปวางไว้เดี๋ยวเขาก็มาให้ดู อ้าว ทะเลาะกันเองตกใจกันเองบินหนีอีก ดูก็มีความสุขดีครับ เพลิดเพลินดี สัตว์ร่วมโลก ยังไม่เห็นตัวใหญ่มาเลย ยังไม่เห็นพวกนกเขามาเลย เดี๋ยวสักครู่นกเขาก็น่าจะมา เขาจะดูแนวหน้าเขาก่อนว่า มาแล้วมีความสงบไหม มีใครรบกวนไหม ปลอดภัยไหม ถ้าคุณรู้ว่าปลอดภัยแล้วตอนนี้นกเขาก็จะมาละ ดูนะครับ เป็นธรรมชาติดี ดูเพลินๆไหมครับ อย่าซีเรียส แก้เหงาแก้เซ็ง รอนานเนี่ย นกเขาไม่มาเลย คิดว่าสักครู่คงต้องมาแหละ กินไปก็ระแวงไป กลัวไป ได้ยินเสียงนกร้องไหม นั่นแหละ เขาจับอยู่บนต้นไม้แล้วก็ร้องอยู่ แต่เขายังไม่ลงมา เอ๊ะ นกเขาทำไมไม่ลง แต่เวลาไม่ถ่ายไม่อะไรนกเขาก็จะมาแยะมาก ทั้งเขาใหญ่ เขาใหญ่นี่ก็ลงมาเยอะครับ แต่วันนี้ทำไมเขาไม่ลงมา เดี๋ยวรอสักครู่ครับ รออีกสักนิดนึง คิดว่าน่าจะลงมานะเขาใหญ่ ดูสิ แต่บนกิ่งไม้ก็เห็นอยู่นะ แต่เขายังไม่บินลงมา นกเอี้ยงก็มี อยู่บ้านคนเดียวว่างๆนั่งดูนก เลี้ยงแบบธรรมชาติ เลี้ยงแบบไม่ต้องขังกรง มันก็เพลินไปอีกแบบ คงยังไม่ได้เห็นสละมั้งนกเขาวันนี้ลงมาหน่อยเถอะ เออยังไม่เห็นวิแววเขาลงมากันเลย มีแต่นกกระจอกนกกระจาบ แต่เขาจับอยู่บนต้นไม้นี่เยอะนะแต่ไม่บินลงมา อ่าบินหนีละ โอเคครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับช่วยกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ